ในครั้งนี้เนี่ยผมจะพาทำในเรื่องของการ import ตัวโมเดลนะครับ แล้วเอ่อเขาเรียกว่าไงให้เป็นเป็นโมเดลที่สามารถขยับได้ เราเลือก การเคลื่อนไหวด้วยตัวเองได้นะครับ แล้วก็จะเอามาเข้าไปสู่ตัว D five Render นะครับ มาเริ่มกันเลย อย่างแรกนะครับ เราต้องไปเลือกโมเดลกันก่อน โดยเว็บที่ผมจะเอามาเนี่ย ก็มาจากตัวเว็บ Sketch SKETCHFAB นะครับ โอเค เว็บนี้ จากนั้นผมคิดว่าอยากจะได้เป็นโมเดลทหารนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นทหารคนนี้นะครับ ผมก็กดดาวน์โหลดออกมา แล้วก็ดาวน์โหลด รอสักครู่ครับ จากนั้นก็ Open File ขึ้นมานะครับ ทำการแตกไฟล์ออกมาก่อน แล้วเราก็ดูที่ซอสนะครับ ไฟล์โมเดลอยู่นี่ แล้วก็ texture เราอยู่อีกไฟล์หนึ่งนะครับ ดูนี่ จากนั้นผมอยากจะใส่ท่าทางนะครับ อยากจะใส่ท่าทางให้กับตัวโมเดล การเคลื่อนไหวต่างๆนะครับ ผมจะไปที่ MIXAMO นะครับ แบบนี้เลยนะโอเค จากนั้นเนี่ยผมจะกด Upload Character นะครับ ให้ไปที่เอ่อ Source แล้วก็ลากไฟล์เข้ามาใส่เลยครับ จากนั้นก็กด next ไป next ไปนะครับ แล้วก็ลองเลือกดูครับว่าเราอยากจะได้การเคลื่อนไหวแบบไหนนะครับ อ่ะผมเอาท่านี้แล้วกันนะครับ ผมก็กดดาวน์โหลดไป จากนั้นก็ลองเปิดไฟล์ดูนะครับ โดยผมจะทำการเอาไปเข้าในตัวโปรแกรม โปรแกรม Blender ก่อนนะครับ โอเค ไปที่ไฟล์ครับ จากนั้นเนี่ยให้เราคลิกที่ import นะครับ ให้เราไปเลือกที่ เอฟ บี เอ็กซ์ นะครับ เนื่องจากไฟล์เราก็เป็น เอฟ บี เอ็กซ์ ใช่ไหม ก็จะเป็นไฟล์นี้นะครับ แล้วก็ import เข้ามา จากนั้นให้กดตรงโหมดนี้ครับ อ่า ลองเล่นดูว่าเป็นยังไง แต่คราวนี้เนี่ยสังเกตให้ดีว่าตัวมันหยุดไปนะครับ เราต้องตั้งให้ start กับ end เนี่ยให้มันสัมพันธ์กับตัวไฟล์เราที่ที่เอามานะครับ ในที่นี้เนี่ยก็จะเป็น หนึ่งถึงหนึ่งศูนย์สาม ใช่ไหมครับ หนึ่งร้อยสาม ใช่ไหม เราก็ต้องเอ่อมาตั้งใน Blender ก่อนว่าเป็น หนึ่งศูนย์สาม นะครับ กด Enter ไปลองเล่นดูนะ มันก็จะวนกลับมาใหม่เรื่อยๆนะครับ จากนั้นเนี่ยให้ทำการไปที่ไฟล์นะครับ แล้วกด Export ออกมา โดยไฟล์ที่จะเลือกในครั้งนี้เนี่ยเราจะเลือกเป็นตัวนี้ครับ .abc ตัวนี้นะครับ แล้วจากนั้นไปตรงไฟล์ Solver ที่เราเราหามา ผมจะตั้งชื่อโฟลเดอร์ตรงนี้ว่า animation นะครับ Animation เรียบร้อย จากนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นเอ่อ shoulder animation แล้วก็ผมก็จะ export ออกไปนะครับ ปุ๊บ เรียบร้อย ต่อมาครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือ D ไฟว์ นั่นเอง ยังไม่อัปเดตแล้วกันนะ ที่ new ก่อน ที่ new ปุ๊บ จากนั้นกด import ครับ เลือกตัวโฟลเดอร์ที่เราที่เราทำไว้ใช่ไหมโฟลเดอร์ animation เนี่ย แล้วก็เลือก open ขึ้นมานะครับ จากนั้นก็วางลงไป ขยายไซส์ขึ้นมาให้เห็นชัดๆหน่อยนะโอเค คราวนี้นะครับ จะเห็นว่าตัว material เราเนี่ย มันไม่ขึ้นมา ก็ง่ายๆเลยครับ กดคำสั่งดูดสีนะครับ แล้วมาที่ตัว base color map ตัวช่องแรกเลย ก็ให้เลือกเป็น เอ่อ เป็นตัวนี้ครับ diffuse เนี่ย diffuse นะครับ diffuse เอ่อ ตัว soil body นะครับ ก็เป็นตัวนี้ normal ก็เป็นตัว body normal นะครับ แล้วก็ specular เป็น body specular นะ คราวนี้ก็เราก็จิ้มที่หัวครับ แล้วก็จากนั้นก็เลือกเนี่ย เหมือนกันนะครับ ตัว normal เป็นอะไร specular เป็นอะไร เนี่ยครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ มีเท่านี้เองนะ ก็ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แกะแบบกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม สวัสดีครับ